เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็นเหรียญของเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ฉายาขลังแม้กระทั่งเยี่ยว เขาเรียก เหรียญหลังบาทหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม เป็นเหรียญที่มีความสวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลย พิมพ์หน้าที่ดูดุดันเข้มขลัง จมูกโด่งๆใหญ่ๆเป็นเอกลักษณ์ ด้านหลังจะเป็นชุดอัฐบริขาร เด่นชัดก็คือบาทเป็นที่มาของเหรียญหลังบาท เหรียญรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในปี 2516 โดยกองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้จัดสร้างขึ้น เพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลในหน่วย เท่าที่พบเจอก็จะมีเนื้อทองแดงรมดำแล้วก็เนื้อเงิน เนื้อเงินนี่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยมากๆ นานๆเจอสักเหรียญนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงรมดำ ว่ากันว่า สร้างจำนวนเยอะพอสมควร แต่ณปัจจุบันก็ค่อนข้างหายากแล้วสำหรับเหรียญรุ่นนี้
ให้ดูแบบรวมๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูพิมพ์ดูความคมชัดความเป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ ดูเบอร์ตัด แล้วก็จุดตำหนิต่างๆนะครับให้ดูรวมๆให้ครบๆนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าชัดๆหน้าดูดุดูเข้มขลังคมๆแบบนี้นะครับจมูกโด่งๆใหญ่ๆเป็นเอกลักษณ์ มีเม็ดในตานะครับทั้งสองข้างกลมๆชัดๆ เส้นประคำนะครับเป็นเม็ดเด้งๆคมๆชัดๆเลย โค้ดตัวต่อเต่าเป็นตัวตอกลงไปนะครับให้จำแม่นๆนะครับลักษณะของโค้ดนะครับ พื้นผิวมองเป็นเส้นเสี้ยนสาดกระจายทั่วเหรียญเลยนะครับรุ่นนี้ จุดตำหนิตรง ซอกแขนตรงนี้จะเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเนื้อเกินนูนขึ้นมาเม็ดเนื้อเกินนี่ก็จะเป็นรูเป็นหลุมลงไปนะครับ บางท่านก็จะดูเส้นนี้นะครับเส้นวิ่งนี้เส้นคมๆเส้นนี้นะครับนี่นะครับ โดยรวมแล้วนะครับพื้นผิวก็จะเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆนะครับเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆคมๆนะครับ พลิกทางด้านหลังมาความคมชัดผาดเบิดตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับแล้วก็จะเล็งมาที่เส้นนี้นะครับเส้นคมๆเส้นนี้วิ่งผ่านลากยาวมาถึงนี่เลยนะครับ นี่นะครับซูมให้ดูแบบชัดๆเส้นคมๆวิ่งลากยาวๆมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเล็งมาที่ใต้ห่วงหูเหรียญนะครับก็จะมีเส้นคมๆนี่นะครับตวัด มาอย่างนี้นะครับ ภาพโดยรวมนะครับ พื้นผิวเส้นเสี้ยนเยอะๆ ความคมชัดนะครับ แล้วก็มาดูลักษณะตัวตัดเบอร์ตัดกันนะครับ ตัดถึงยุคนะครับนี่นะครับ ตัดหยาบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดก็สำคัญนะครับ ดูรวมๆดูให้ครบนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเบอร์ตัดรุ่นนี้นะครับ ดูแลวชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ